ฮิซบอลเลาะห์ออกแถลงการระบุว่าหลังจากอิสราเอลได้ยกระดับความป่าเถื่อนในเลบานอนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นักรบของตนได้โจมตีกองกำลังอิสราเอลด้วยปืนใหญ่และจรวด ขณะที่พวกเขาพยายามรุกคืบเข้าสู่พื้นที่ชายแดนลาบูนาทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลให้ทหารศัตรูเสียชีวิตและบาดเจ็บจนต้องล่าถอยออกไป ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างกลุ่มต่อต้านและระบบปกครองที่ยึดครองยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งแถลงการณ์ฮิซบอลเลาะห์เผยว่าได้จุดชนวนระเบิดที่กำหนดเป้าหมายไปยังกองกำลังทหารอิสราเอล ขณะที่พวกเขาพยายามแทรกซึมเข้าเมืองบลิดาในทางเลบานอนตอนใต้ โดยนักรบของตนปะทะกับทหารอิสราเอล ด้านกองทัพอิสราเอลก็ยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้มีทหารสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัส ตั้งแต่เมื่อเช้ามืดของวันพุธกองกำลังต่อต้านเลบานอนก็ได้ต่อต้านกองกำลังชั้นนำของอิสราเอลที่รุกคืบในหลายแนวรบของเลบานอนตอนใต้ โดยก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างหนักทั้งในด้านอุปกรณ์และบุคลากร ขณะที่กลุ่มต่อต้านในอิรักซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธนิกายชีอะห์อ้างความรับผิดชอบเป็นผู้ก่อเหตุโจมตี ห้า ครั้งด้วยโดรนพิฆาตและขีปนาวุธร่อนอัลอาคาบใน ห้า พื้นที่บริเวณตอนกลางและตอนเหนือของอิสราเอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา กลุ่มต่อต้านในอิรักออกแถลงการณ์วันนี้อีกครั้งระบุว่ากลุ่มนักรบได้ส่งโดรนพิฆาตโจมตีเป้าหมายสำคัญบนที่ราบสูงโกลัน และว่ายังได้โจมตีเป้าหมายสำคัญทางตอนใต้ของดินแดนที่ยึดครองด้วย ส่วนแถลงการณ์ฉบับที่สองระบุว่าวันนี้นักรบของกลุ่มต่อต้านอิสลามในอิรักได้ใช้โดรนพิฆาตโจมตีเป้าหมายสำคัญทางตอนเหนือของอิสราเอล ขณะเดียวกันอับบาส อารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านที่ได้เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียและรัฐริมอ่าวอาหรับอื่นๆเพื่อหารือเพิ่มเติมในวันนี้หลังจากที่ได้มีการพูดคุยนอกรอบระหว่างการประชุมสมิตที่กาตาร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งบรรดารัฐเหล่านั้นรับรองว่าจะคงจุดยืนเป็นกลางในความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล โดยอารักชีประกาศชัดเจนว่าหากรัฐริมอ่าวอาหรับกระทำการใดๆก็ตามอันเป็นปฏิปักษ์ต่อเตหะรานไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าหรือฐานทัพโจมตีอิหร่านก็ตาม อิหร่านก็จะถือว่าเป็นการกระทำที่ร่วมกันของทั้งกลุ่มและเราจะดำเนินการตอบโต้ และว่าสารนี้เป็นการย้ำเตือนถึงความจำเป็นที่ทั้งภูมิภาคจะต้องมีเอกภาพในการต่อต้านอิสราเอลและความสำคัญของการรักษาเสถียรภาพเอาไว้และเป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าการให้ความช่วยเหลืออิสราเอลทุกรูปแบบเช่นการอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าเพื่อโจมตีอิหร่านเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างไรก็ดีมีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะต่อสายหารือทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลในวันนี้ซึ่งก็น่าจะรวมถึงเรื่องแผนการโจมตีแก้แค้นอิหร่านด้วย ส่วนทางด้านนาอิมกาเซมรองหัวหน้ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ทางโทรทัศน์เมื่อวานนี้ว่าเขาสนับสนุนความพยายามของนบีเบอรี่ประธานรัฐสภาเลบานอนซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงโดยไม่ตั้งเงื่อนไขใดๆกาเซมกล่าวว่าฮิซบอลเลาะห์สนับสนุนกิจกรรมทางการเมืองที่นำโดยเบอรี่เพื่อข้อตกลงหยุดยิงหากศัตรูอิสราเอลยังคงทำสงครามต่อไปก็ให้สนามรบเป็นตัวตัดสินพร้อมให้คำมั่นว่าจะยืนหยัดเคียงข้างฮามาสและชาวปาเลสไตน์ในการต่อสู้กับอิสราเอลต่อไป สองวันก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ระดับล่างของฮิซบอลเลาะห์สองคนได้พูดถึงข้อตกลงหยุดยิงในเลบานอนโดยไม่ได้เชื่อมโยงเงื่อนไขกับการหยุดยิงในฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีรอยเตอร์รายงานว่าฮิซบอลเลาะห์ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่ากำลังเปลี่ยนจุดยืนทางกลุ่มก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดด้านอับดุลลาบูฮาบิบรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเลบานอนกล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ก็เคยเห็นด้วยกับข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสและพันธมิตรคนอื่นๆออกมาเรียกร้องในการประชุมสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติก่อนที่ในเวลาต่อมานัสรัลเลาะห์ถูกลอบสังหารโดยอิสราเอล การประกาศพร้อมเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขนั้น จะน่าเชื่อถือได้หรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยืนกรานมาตลอดว่าจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะหยุดโจมตีฮามาส ด้านซามีอาบูซารีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสกล่าวกับรอยเตอร์ว่าฮามาสยังคงมั่นใจในจุดยืนของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่จะเจรจาหยุดยิงเมื่อมีการยุติสงครามในฉนวนกาซา อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เลบานอนที่ไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าฮิซบอลเลาะห์ได้แก้ไขจุดยืนของตนเนื่องจากแรงกดดันหลายประการรวมถึงการที่ต้องอพยพผู้คนซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของกลุ่มที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนและชานเมืองทางใต้ของกรุงเบรุตและว่าแรงกดดันดังกล่าวเกิดขึ้นจากปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เข้มข้นของอิสราเอลและเจอแรงต้านจากนักการเมืองเลบานอนบางคนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสมาชิกรัฐสภาระดับสูงเลบานอนซึ่งประกอบด้วยอิสลามหลายนิกายได้เรียกร้องให้มีการยุติการสู้รบที่ไม่เป็นผลดีกับอนาคตของเลบานอนซึ่งประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอยู่แล้วก่อนเกิดความขัดแย้งครั้งล่าสุดวาลิดจุมบลาตผู้นำชาวดรูซอาวุโสของเลบานอนกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเราจะไม่ผูกชะตากรรมของเราเข้ากับชะตากรรมของกาซาด้านแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ กล่าวในการแถลงข่าวประจำวันอังคารว่าการเรียกร้องให้หยุดยิงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เมื่อวันอังคารแสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายกำลังเสียเปรียบและกำลังถูกโจมตีสุดท้ายแล้วเราต้องการทางออกทางการทูตสำหรับความขัดแย้งนี้ต่อไปเมื่อถูกถามว่าสหรัฐได้พูดคุยกับเบอร์รี่เกี่ยวกับความพยายามในเลบานอนในการเลือกประธานาธิบดีคนใหม่หรือไม่มิลเลอร์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐกำลังพูดคุยกับผู้เล่นต่างๆในเลบานอนโดยมักจะผ่านคนกลางการโจมตีของอิสราเอลต่อกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนกระตุ้นให้บรรดานักการเมืองเลบานอนบางส่วนเสนอตัวอีกครั้งเพื่อเติมเต็มตำแหน่งประธานาธิบดีที่ว่างลงกว่าสองปีซึ่งเป็นความพยายามที่จะฟื้นคืนรัฐที่หยุดชะงักแห่งนี้ขณะที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ